มีพี่ๆ FC คนหนึ่งนะครับมาคอมเมนต์บอกว่าให้ผมลบคมโต๊ะด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาจัดการนะครับ ผมก็จะใช้เป็นหินเจียไร้สายของ d w a l นะครับใส่ใบตัดปูนนะครับเพื่อนๆแล้วค่อยๆเจียแต่งคมนะครับ ค่อยๆเจียไปนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกดแรงนะครับ ค่อยๆเจียเลยนะครับผมเจียจนรอบเลยนะครับ แล้วก็เจียด้านล่างด้วยนะครับ เพื่อลบคมไม่ให้มันมีความคมนะครับ แล้วก็แต่งหน้าโต๊ะนิดหน่อยนะครับ ตรงไหนที่ปูนไม่ค่อยสวยนะครับเพื่อนๆจากนั้นนะครับผมก็จะใช้เป็นตัวเป่าลมนะครับ เป่าออกนะครับ เป่าพวกฝุ่นพวกอะไรออกก่อนที่จะทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะได้มุมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทาสีด้วยเลยนะครับเพื่อนๆจะเป็นสีเคลือบนะครับ ก่อนจะทาสีก็ต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็จะใช้เป็นผงซักฟอกนะครับ ขัดล้างทำความสะอาดได้เลยนะครับเพื่อนๆ จากนั้นก็จะเป่าลมนิดนึงนะครับ เป่าลมเสร็จแล้วก็ทิ้งหน้าโต๊ะไว้ให้แห้งนะครับเพื่อนๆ เมื่อโต๊ะแห้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะใช้เป็นน้ำยาเคลือบพื้นของ TOA ตัวนี้นะครับเพื่อนๆในการเคลือบหน้าโต๊ะของผมนะครับ เพื่อป้องกันรานะครับ แล้วก็ตะไคร่น้ำนะครับผมในอนาคต ตัวน้ำยาจะเป็นสีขาวนะครับเพื่อนๆเราก็สามารถทาลงทับไปได้เลยนะครับ ที่พื้นที่เราต้องการนะครับผมอันนี้ผมก็ทาหน้าโต๊ะนะครับ ทาทิ้งไว้นะครับหนึ่งรอบก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็มาเก็บอีกหนึ่งรอบนะครับ หลังจากเสร็จเรียบร้อยนะครับ เคลือบเงาพื้นแห้งแล้วนะครับ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เห็นน้ำยาเป็นสีขาวๆนะครับ แต่พอแห้งมาแล้วจะเป็นใสๆนะครับเพื่อนๆใสๆแล้วก็เงาๆลื่นๆนะครับ ขอบมุมนี้ก็ลบเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆผมต้องการให้เป็นงานดิบๆนะครับ ก็เลยไม่ทาสีนะครับ ตรงนี้หากเพื่อนๆต้องการทาสีก็สามารถทาสีได้นะครับ แล้วก็เคลือบด้วยน้ำยาตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ทนนะครับผม